สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พามาพบกับ แทนทุเรียน กบ กบภูแลนคา ทุเรียน อัตลักษณ์อีสานชัยภูมิ เนื้อเนียนๆหอมหน่อยๆ ไม่ฉุน หอมเตะจมูก รสชาติหวานนุ่มละมุน รอช้าอยู่ใย ไปครับ อื้อหือ อื้อหือ หวานนุ่มมากดูเม็ดดูเนื้อสิครับ คุ้มโคตรๆอร่อยมากๆ ละมุนลิ้นมากๆ ยิ่งกินยิ่งอร่อย ติดใจกว่าหมอน ปีหนึ่งได้กินแค่ครั้งเดียว สู้ตาย ใครอยากลิ้มรสความอร่อย คราวหน้าจะชิมให้เบิ่งอีกเด้อ